คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีคำหยาบและคำหยาบคายมากน้อยถึงปานกลาง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะผมใช้อารมณ์ในการเล่นล้วนๆ
โอเคนะครับผมกลับสวีดัสสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับผมแอดโจ๊กหมูในโรม่า joker นะผมรอบนี้นะเปลี่ยนมาเล่นในมือถือบ้างเนาะท่านผู้ชมเนาะก็มากับสูตรคนดูนะในช่องโจ๊กหมูสู้โรม่า V สอง นะครับผมท่านผู้ชมนะก็คนดูท่านแรกนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาว่านะฮะทุนหนึ่งร้อย หกสามครั้งเก้าสิบครั้งสิบสาม เจ็ดครั้งสิบห้ายาวๆครับแอดลองดูนะครับเล่นแตกไม่แตกมันอยู่ที่คนเล่นครับ <laughs> โอ้โห ขอมาอ่าของบวกมาห้าร้อยบาทครับแอดลองดูได้เลยฮะจัดไปนะฮะท่านผู้ชมนะก็ bet แรกไปเลย bet หกนะครับผมเนาะ ไปสามครั้งนะครับผม ก็บอกเลยนะครับผมเนาะก็ต้อนรับ ท่านผู้ชมหน้าใหม่ด้วยนะครับผมเนาะเออใครที่กำลังมาติดตามรับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับผมเนาะอยู่ด้วยกันนะฮะโอเคใครที่มีสูตรอะไรบอกให้แอดจะเล่นนะผมก็คอมเมนต์มาได้นะผมรอบนี้ไป เก้าสิบครั้งนะผมแอดโจ๊กหมูขอไปแบบเทอร์โบเอ้ยไม่ใช่เป็นแบบ turbo auto นะครับผมโอ้โห <coughs> โอ้ย โอ้โหสำลักน้ำลายเอง <coughs> โอเคนะครับผมโอ้โหพูดรัวลั่นลั่นลิ้นไปหน่อยนะครับผม <laughs> พูดรัวไปหน่อยนะท่านผู้ชมนะเออโมพูดโอ้โหออกมาเลยนะครับผมเนาะจะบอกว่านะครับผมไอ้ที่มันกดบอกให้กดสิบครั้งสิบครั้งเนี่ยท่านผู้ชมนะแอดจะไปแบบ auto นะครับผมเพราะว่าเอ่อถ้าให้กดเองนะผมมันมันลืม <laughs> มันลืมก็มีบางทีนะผมโอ้โห ไม่ได้นะผมของแบบนี้มันไม่ได้นะฮะ <laughs> มันมีอาการลืมด้วยโอ้โห กันนี้กันนั้นนะครับผมมันแตกมา big win แบบนี้นะฮะมันก็ไม่ได้ทำให้ช่วยได้บวกเลยนะครับผมเนาะโอ้โหเป็นอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหสิบสามต่อไปเป็นสิบสาม เจ็ดครั้งโอ้โหต้องกดเองธรรมดาแล้วว่ะท่านผู้ชม โอเคนับนิ้วเอา <laughs> บางทีผมก็ลืมนะผมเพราะมันแบบนี่ไงเพราะมันแบบคอมบง combo อะไรประมาณเนี้ยผมก็ลืมนะฮะ โอเค วิขวานมาไหม แถวสาม เออมานะครับผมสวยหูจะแหกปากอะไรดังนักหนานะผมโอ้ย big win ไปช็อตนี้นะครับผมท่านผู้ชม free spin ได้ด้วยมาดิ เออ เล่นในมือถือนะผมในเวลาตอนนี้นะฮะ หนึ่งทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับผมท่านผู้ชม เอาหัว เออทำเป็นเล่นไปนะครับผม เฮ้ย bet เดียวอยู่ไม่ใช่เหรอ bet สิบสาม bet เดียวอยู่ไม่ใช่เหรอท่านผู้ชมใช่ไหม เออนี่ไงลืมอีกแล้ว <laughs> กดไป bet เดียวนะครับผมเนาะโอเค ลองกดไปหมดๆนะครับผมดูว่าอ่าให้เวลาสิบนาทีนะครับผมท่านผู้ชมนะในการเล่นนะฮะ ไปสิบสาม สอง สิบสาม สาม เป็นสิบสาม สี่โอ้โห หลังจากได้ขวานมาเมื่อกี้แม่งไม่เข้าเลยเว้ยสิบสาม ห้า สิบสาม หกไป ปะโถไม่เข้าเลย โอ้โหแตกมาหนึ่งเท่าไม่เข้าเลยครับผมท่านผู้ชม โอเคครบเจ็ดเบ็ดต่อไปสิบห้ายาวๆครับผมท่านผู้ชม โอ้ยอุ้ยเกือบได้โบนัส ปะโถ อะไรมันจะขนาดนั้นวะน่ะอุ้ย แต่ว่าเห็นได้ชัดเลยนะผมได้ขวานมาเมื่อกี้เป็นกองนะผมเข้า free spin ด้วยนะฮะออกมาแม่งโดนดูดยับเลย <laughs> เออ เฮ้ยไม่เอาแบบนี้ดิ ขอหน่อยขอหน่อย ไป อืมยากว่ะไปแบบเทอร์โบดีไหมเพื่อนโอเคผมลองไปแบบเทอร์โบนะฮะกดเองไปนะครับผมโอเคมาสิบ โอเคมา อุ้ย ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอดโจ๊กหมูด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดโจ๊กหมูทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะ ขอมาแอดจัดให้ ขอมาแอดไม่เคยขัดนะฮะจัดให้ตลอดนะครับผมบอกเลยโอเคโอ้โหสองลายเย็ดเข้ไปกากบาทเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ ไป ปึ๊บ โอ้โห มา มา เข้าโบนัสด้วยเออ อุ้ยทำเป็นเล่นไปท่านผู้ชมเคขอกลางแล้วกันดาบคู่ไปฟันโอ้โหหลังหักบอกเลยสามร้อยโอเค อุ้ย แตกมาฮะเกินห้าร้อยเดี๋ยวผมแจกเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะ โอ้โห เย็ดเข้น่าจะซ้ำไปตรงเดิมว่ะ โอ้โหไม่มาเฉยเลยเว้ย โอเค ไปรอบนี้ไปตรงกลางเอา โอ้โหแบบนี้แบบนี้ตรงตรงกลางอีกนะครับผมเนาะ ไปตามมันไม่ทันแล้วเนี่ย ไปโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยสี่ร้อยสามสิบห้าได้อยู่มาโอเคครับผมสวย เออวิแตกยังน่ะ วิแตกแล้วนะผู้ชม โอ้โหอย่างไวบอกเลยเกมนี้ อุ้ยเอาว่าแตกมาห้าร้อยจริงว่ะเฮ้ย เขาบอกว่าของอ่าของผมบวกมาห้าร้อยป่ะเออของผมบวกมาห้าร้อยนะผม ลองดูได้เฮ้ยมาจริงว่ะ เฮ้ยเอาว่ะห้านาทีกว่าๆนะครับผมท่านผู้ชมนะ เอาเรื่อง โอเค พอนะครับผมท่านผู้ชมแตกแล้วพอนะฮะท่านผู้ชมคนนี้นะฮะยังไงมาอ่าดูแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมทักมาในเพจได้ก็ยิ่งดีนะผมเอ้ยคอมเมนต์บอกดีกว่านะผมเดี๋ยวผมส่งเพจให้นะครับผมหรือว่าผมผมต้องแปะลิงก์เพจปะเออนะครับผมเนาะก็เอาไว้คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับผมโหแตกอย่างไวนะครับผมสูตรคนดูแนะนำนะฮะเจอกันในคลิปหน้านะสูตรคนดูของใครนะครับผมก็กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับผมเนาะสูตรคนดูนะผมว่าผมจะทำในแค่ แค่ในช่องโจ๊กหมูสู้โรม่า V สอง แล้วผมยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมเจอกันใหม่รอบหน้านะผมสูตรคนไหนก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเนาะเจอกันฮะบ๊ายบายนะครับผมจุ๊บจุ๊บ